รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปดูดวงประจำเดือนทุกลัคนา โดยรายการดูดวงประจำเดือนนี้นะครับผมจะลงให้ทุกวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนหรืออาจจะเร็วกว่าหรือช้ากว่าทุกท่านก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับโดยรายการดวงประจำเดือนเนี่ยนะครับท่านจะได้รับสาระความรู้ถึง แปด เรื่องทีเดียวนะครับหนึ่งก็คือเรื่องการเงินนะครับสองคือการงาน สามคือความรัก สี่คือเรื่องสุขภาพห้าคือเรื่องเลขมงคลโดยเลขมงคลนะครับสำหรับท่านที่ใช้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนหรือใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับก็สามารถนำตัวเลขตรงนี้ไปเสี่ยงโชคได้ด้วยนะครับหกนะครับจะเป็นเรื่องของการปรับดวงเสริมชะตาให้ท่านนำไปใช้ทำบุญนะครับสร้างบารมีเสริมดวงกันได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับเจ็ดนะครับก็คือเรื่องฤกษ์มงคลนะครับซึ่งผมเตรียมมาให้ทุกท่านนะครับไว้ดูว่าวันไหนเราจะสวดมนต์คาถานะครับเสริมบารมีตัวเองวันไหนจะจุดเทียนดิถีสุภมงคลนะครับเพื่อที่จะสวดเสริมชะตาหรือวันไหนจะเป็นการปลุกมหายันต่างๆที่ท่านได้บูชากันไปนะครับเพราะว่าฤกษ์ตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากโดยเฉพาะท่านที่ได้บูชาอะไรกันไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีฤกษ์ในการปลุกในการสวดทุกเดือนนะครับจะเป็นวันที่ดีมากแล้วเสริมกำลังชะตาบารมีของตัวเองนะครับและแปดนะครับก็จะเป็นพิธีรับศิษย์นักเรียนสมาธินะครับใครที่สนใจเรื่องธรรมะปฏิบัติในเรื่องของการปฏิบัติกรรมฐานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านสามารถเข้ามาเรียนกันได้เนื่องจากตอนนี้เนี่ยนะครับพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยนะครับพระอาจารย์ผู้ดูแลถ้ำบัวแดงเนี่ยได้มอบหมายให้ผมนะครับเปิดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมจากถ้ำบัวแดงเลยนะครับสาขากรุงเทพโดยมีผมเนี่ยอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลและถ่ายทอดวิชาต่างๆนะครับให้กับลูกศิษย์ทุกคนเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะครับนำไปปรับใช้ ไปแก้ทุกข์เข้าใจชีวิตตนเองนะครับ ตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้าครับ ภาพรวมของเดือนเมษายนนี้นะครับ มีเหตุการณ์สำคัญถึง ห้า เหตุการณ์เลยนะครับ โดยวันแรกก็คือวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ดาวพระพุธจะย้ายราศีเข้าสู่ราศีเมษนะครับ เหตุการณ์ที่สองนะครับ คือวันที่ สิบสอง ดาวพระศุกร์ก็จะมีการย้ายราศีเข้าสู่ราศีเมษ และเหตุการณ์ที่สามครับ วันที่ สิบสี่ ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ เรียกว่าเป็นวันมหาสงกรานต์ด้วย และในวันเดียวกันนี้นะครับ จะมีดาวพระอังคารย้ายราศีเข้าสู่ราศีกรกฎด้วยนะครับ เหตุการณ์สุดท้ายเหตุการณ์ที่ห้า ประมาณปลายเดือนวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ดาวพระพุธก็จะมีการย้ายราศีครั้งหนึ่งไปสู่ราศีพฤษภ ฉะนั้นภาพรวมของวันสงกรานต์เนี่ยนะครับ ในวันที่ สิบสี่ เนี่ย ในทางโหราศาสตร์นะครับ บอกไว้ว่านางสงกรานต์ปีนี้นะครับ มีชื่อว่านางรากสดเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกบัวหลวงนะครับ เสด็จมาบนหลังสุกรด้วยท่าไสยาสน์หลับตามาด้วย และมีอาวุธเป็นตรีศูลและธนู ภักษาหารเป็นโลหิต ฉะนั้นความหมายในปีนี้นะครับ ทายว่าจะมีน้ำมาก มีฝนมาก มีน้ำตลอดปี มีพญานาคให้น้ำถึงหกตัว จะมีโอกาสน้ำท่วมด้วย ฉะนั้นหลังสงกรานต์เป็นต้นไปต้องระวังกันให้ดี ทั้งพายุฤดูร้อนนะครับ ฝนตกอย่างเฉียบพลันอย่างเงี้ยนะครับ เพราะจะมีพญานาคให้น้ำถึงหกตัวก็จะมีน้ำตลอดทั้งปี และก็ภักษาหารเป็นโลหิตตรงนี้ต้องระวังกัน เพราะว่าประมาณเดือนมิถุนายนเนี่ยดาวพระอังคารก็จะย้ายไปตรงไปเร็งกับพระเสาร์อีกนะ มันจะมีปัญหามีความวุ่นวายนะครับ หลากหลายรูปแบบเลย รวมไปถึงข้าวยากหมากแพง ประชาชนจะลำบากนะครับ รวมไปถึงใครที่มีพืชผลทางเกษตรเนี่ยนะครับ ทายว่าจะมีความเสียหายที่เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของเดือนเมษายนนะครับ ส่วนในรายละเอียดแต่ละเดือนก็อย่าลืมติดตามในดวงรายเดือนแต่ละเดือนด้วยครับผมอยากจะแนะนำนะครับ ให้แฟนๆรายการนะครับ ที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับ ได้รู้จักกับครูของผมนะครับ ครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ เรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับ ได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชาสามนะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับ ที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ โดยที่ท่านได้เดินทางมานะครับ เผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราเนี่ยนะครับ ได้รู้จักพระพุทธศาสนา แล้วก็เคารพศรัทธานะครับ เรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะครับและมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์นะครับ ระดับพระวิปัสสนาจารย์ ระดับครูกรรมฐาน หรือฆราวาสนะครับ ผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับ ที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอยนะครับ แปลงกายได้หลากหลายรูปแบบ และมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมาย เพื่อมาโปรดทุกคนนะครับ ใครที่มีความทุกข์ใจ ใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆนะครับ ถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ลัคนาสถิตสิงห์เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ ชาวลัคนาสถิตสิงห์เนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด มีความเป็นผู้นำทะเยอทะยาน ทรนงรักในศักดิ์ศรี เกียรติยศต่างๆนะครับ และเป็นคนที่มีเหตุผลนะครับ ชอบเหตุผลในการตัดสินใจ แล้วก็เป็นคนที่มีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตอย่างแรงกล้าทีเดียวนะครับ ดวงในเดือนเมษายนนี้นะครับ ชาวลัคนาสถิตสิงห์เนี่ยถือว่าโดดเด่นมากนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของดาวพระพฤหัส เรียกว่าเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์เลยนะครับ มาเล็งดวงชะตานะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปนะ ฉะนั้นชาวลัคนาสถิตสิงห์เนี่ยถ้าได้ยินข่าวนี้แล้ว เชื่อว่าท่านสบายใจได้นะ มีโอกาสจะดียาวไปเลยเนื่องจากว่าดาวประธานแห่งสุภเคราะห์มาเล็งดวงชะตานะครับ และดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยนะครับ ยังอยู่ในราศีมีนก็คือภพมรณะ และจะย้ายมาเป็นสุภะประมาณกลางเดือนนะ ฉะนั้นในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ เชื่อว่าชาวลัคนาสถิตสิงห์เนี่ยอาจจะมีการรอคอยอะไรบางอย่าง อึดอัดใจอะไรบางอย่างนะ ต้องอดทนรออีกสักนิดหนึ่ง การเงินนะครับ ชาวลัคนาสถิตสิงห์เนี่ยเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธในเดือนเมษาจะมีการย้ายราศีถึงสองครั้งนะครับ แต่ตั้งแต่ต้นเดือนเมษาจะอยู่ที่ตรงนี้อยู่ภพมรณะนะ และดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวก็ยังอยู่ภพมรณะด้วยนะครับ ฉะนั้นการเงินเนี่ยบางทีเนี่ยชาวลัคนาสถิตสิงห์เนี่ยอาจจะต้องมีการใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพตนเองนะครับ หรือในเรื่องของการเงินเนี่ยนะพอดาวพระพฤหัสย้ายไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มันเกิดค้าขายดีใครที่ค้าขายทำกิจการอะไรต่างๆเนี่ยครับ มันเกิดการค้าขายดีขึ้นมา แต่พอดีขึ้นมาต้องทำยังไง ต้องเอาเงินไปมัดจำอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เม็ดเงินไปมัดจำก่อน ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยมันอาจจะตึงหน่อยในเรื่องของการเงินนะครับ โชคลาภมันก็จะต้องรอไปหลังสงกรานต์นะครับ ฉะนั้นต้นเดือนถ้าต้องบริหารจัดการดีๆ ด้วยเหตุที่ ดวงมันกำลังจะดีนะกำลังจะค้าขายดี เราอาจจะต้องจ่ายเงินไปก่อน จ่ายเงินซ่อมแซมร้าน จ่ายเงินทำอะไรเพื่อเตรียมรับความสำเร็จในอนาคตนะครับ และข่าวดีก็คือพอหลังสงกรานต์เป็นต้นไป ดาวพระพุธย้ายราศีดาวพระศุกร์ย้ายราศีดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีมาอยู่ในภพสุภะนะครับ และมีดาวพระเกตมากระตุ้นด้วย โอ้โหคราวนี้แหละ สิ่งที่เราสมมุติเรามัดจำค่าสินค้าไป ได้ของมาพอหลังสงกรานต์ไปเนี่ยนะ ขายดีชนิดของไม่พอขายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเงินจะไหลมาเทมาหลังสงกรานต์นะครับและก็จะมีในเรื่องของโชคลาภที่เข้ามาด้วยจะมี การเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีของการเงินเนี่ยหลังสงกรานต์เป็นต้นไปนะครับฉะนั้นตั้งแต่ต้นเดือนอดทนนิดนึงนะชาวลัคนาสถิตสิงห์เนี่ยบางอย่างมันต้องจ่ายไปก่อนนะต้องจ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะได้กลับมาทีหลังนะครับในเรื่องของการงานนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้หลังกลางเดือนนะเช่นกันเลยนะครับฉะนั้นตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยอยู่ในภพมรณะนะอาจจะมีการเดินทางอาจจะมีการเจรจานู่นนี่นั่นนะครับแต่เป็นการปลูกเอาไว้ พอหลังกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับโอ้โหงานนี่โฟลดีมากเลยนะได้รับความร่วมมือนะครับเนี่ยอิทธิพลของดาวพฤหัสที่มะเร็งดวงชะตานะครับได้รับความไว้ใจได้รับความเชื่อถือ หุ้นส่วนคู่ค้าลูกค้าไว้ใจจ่ายเงินก่อนให้ทำนู่นทำนี่ให้หรือใครเป็นเจ้าของกิจการอยากจะลงทุนอยากจะวางแผนโปรเจกต์ใหม่ๆอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้นำสิ่งเก่าๆที่เราเคยวางแผนไว้มารื้อปัดฝุ่นออกโปรเจกต์ได้ทันทีเลยตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปนะครับหรือใครจะลงทุนใหม่นะทำงานระบบออนไลน์ลงทุนกับเกี่ยวกับระบบอะไรพวกนี้นะครับจะดีมากเลยนะครับฉะนั้นการงานจะมีความก้าวหน้านะครับตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไปนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราปลูกเอาไว้ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้นะครับหลังสงกรานต์
ปีใหม่ศักราชใหม่ ทิ้งความทุกข์ ทิ้งเคราะห์กรรม หมดทุกข์หมดโศก จุดเทียนชัยมงคลเสริมชะตาพลิกชีวิต ให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนา เป็นความมงคลรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ชุดเทียนชัยรุ่นบารมีบูรพาจารย์ สามความมงคลที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกหลายวาระ หนึ่ง เทียนชัยดิถีสุภมงคล ทำจากขี้ผึ้งแท้ ฝังแผ่นยัน ณมั่งคั่งดูดซับรับโชค ไส้เทียนได้ผ่านพิธีเสาห้า เสามหาอุด เสาเทพฤทธิ์ เสามหาเวท เรียบร้อยแล้ว สอง แผ่นตะกรุดมหายันเศรษฐีเรียกทรัพย์รับโชค เข้าพิธีพุทธาภิเษกเข้มขลัง ใช้พกติดตัวเจรจาการค้า เซ็นสัญญา โชคลาภ ค้าขายเรียกทรัพย์ สาม แผ่นทองบูชาดวงชะตา ณมหาอุดหนุนดวงโภคทรัพย์ จานตัวเลขดาวนพเคราะห์ในวันที่จุติเกิดของแต่ละท่าน พร้อมฤกษ์มงคลจุดเทียนมนต์คาถาสวดเสริมชะตา จุดความมงคลเปลี่ยนชีวิต บูชา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีเพียง หนึ่งร้อย ชุด หมดแล้วหมดเลย ติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ในเรื่องความรักนะครับ เจ้าเรือนความรักเนี่ยนะครับก็คือพระราหูพระราหูอยู่ในการงานฉะนั้นตอนนี้คนมีคู่แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินนะครับมุ่งมั่นกันไปนะครับสร้างตัวกันไปนะครับถ้าเป็นคนที่ไม่มีคู่นะครับเรียกว่าจะมีข่าวดีนะครับฉะนั้นอยู่ที่ตัวท่านเป็นผู้เลือกเลยนะเรียกว่ามีเสน่ห์ดีทีเดียวนะครับแหมมีมาให้เลือกสวยเลือกได้หล่อเลือกได้อยู่ที่ท่านเป็นผู้เลือกเลยนะครับในเดือนเมษายนนี้ก็มีโอกาสได้พบเจอทำให้โลกเป็นสีชมพูกันขึ้นมานะครับ ในเรื่องของสุขภาพอยากให้ระมัดระวังในเรื่องของการปวดเมื่อย เส้นเอ็นกระดูกข้ออะไรเงี้ยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยบางท่านอาจจะเตรียมการไปเที่ยวหรือได้เดินทางหรืออะไรเงี้ยนะครับเสร็จแล้วปวดเมื่อยเส้นเอ็นกระดูกและข้ออะไรเงี้ยก็ระมัดระวังกันเอาไว้ ปรับดวงเสริมชะตานะครับสำหรับชาวลัคนาสถิตสิงห์ในเดือนเมษายนนี้นะครับด้วยอิทธิพลแห่งดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับผมอยากให้ ไป ถวายสังฆทานจตุปัจจัยนะครับให้กับพระสงฆ์สี่รูปขึ้นไปนะอย่าลืมนะครับอันนี้ต้องสี่รูปขึ้นไปไม่ใช่ว่าไปถวายรูปเดียวนะท่านต้องถวายสี่รูปขึ้นไปนะครับเรียกว่าจะส่งผลเกื้อกูลดวงชะตาได้อย่างดีทีเดียวครับ เลขมงคลนะครับผมเตรียมเอาไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนท่านจะนำเลขไปใช้เป็นวันส่งเอกสารเป็นวันเซ็นสัญญาอะไรได้หมดนะครับหรือท่านใดอยากจะเสี่ยงโชคผมแนะนำให้ไปดูรายการด้านโชคลาภที่ผมเตรียมไว้ให้ในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับในหมวดโชคลาภท่านกดที่ playlist ดูหมวดโชคลาภจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาววงล้อเสี่ยงทายโชคใหญ่เงินทับตัวเปิดเลขฝันให้โชคดูรายการเฉพาะสี่รายการนี้และท่านนำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะครับตัวเลขนะครับ หนึ่ง หก ห้า เก้า ระวังสี่
ทุกปัญหามีทางออก ดูดวง วางฤกษ์มงคล แก้ไขเบอร์โทร ออกแบบลายเซ็นเงินล้าน ออกแบบโลโก้กิจการ ตั้งชื่อกิจการ แก้ไขชื่อสกุลตั้งต้นตระกูล ปรับแก้เลขบ้าน เลขรถ พิธีกรรมมงคลต่างๆ รู้ลึก รู้จริง แม่นยำ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือโทร ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ฤกษ์มงคลสำหรับเดือนนี้นะครับ ในเดือนเมษาเนี่ยนะครับจะมีฤกษ์มงคลที่ผมเตรียมเอาไว้ให้นะครับสำหรับการสวดเสริมดวงชะตา หรือท่านใดที่มีมหายันมนตาเก้านะ มีมหายันปักษาสวรรค์ มหายันนะมั่งคั่งดูดทรัพย์รับโชคอย่างเงี้ยนะครับ ในวันเวลาที่ผมให้ให้ท่านสวดได้เลยนะครับ โดยบทสวดมนต์ที่เลือกใช้นะครับ ปกติก็จะมีอยู่สามแบบ หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นบทสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า สองเรียกว่าเป็นบทที่เป็นข้อสาธยายธรรม สามเนี่ยเรียกว่าเป็นมนต์คาถา ตัวมนต์คาถาเนี่ยแหละครับที่ผมจะให้สวดในฤกษ์ที่ผมให้นะครับ มนต์คาถาจะเป็นลักษณะของประโยคคำสั่ง ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต ใครที่อยากจะสวดเสริมกำลังดวงชะตานะครับ ให้ใช้มนต์คาถาและสวดในวันเวลาที่ผมบอกนะครับ ท่านใดที่มีเทียนดิถีสุภมงคลนะครับ ให้จุดตามฤกษ์ที่ผมให้ด้วยนะครับ เพราะเทียนเหล่านี้เนี่ยนะครับ มีความพิเศษคือมียันอยู่ข้างในนะครับ จุดต้องสวดให้หมดแท่งเทียนนะครับ ไม่ใช่ว่าพอลมพัดดับปุ๊บแล้วท่านก็ไม่จุดต่อ ท่านต้องจุดต่อจุดสวดให้หมดแท่งเทียนเนื่องจากมียันอยู่ข้างในตามลักษณะที่ท่านได้บูชากันไปนะครับ ฤกษ์นะครับ วันแรกคือวันที่ สิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที วันที่สองนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เวลา หกโมงยี่สิบเจ็ดนาที ทั้งสองวันนี้นะครับเป็นวันพฤหัสนะครับ ฉะนั้นใครที่มีมหายันต่างๆ และมีเทียนดิถีสุภมงคล ให้จุดและสวดในวันเวลาที่ผมให้นะครับ ส่วนฤกษ์รับสิทธิ์นะครับ ของสถาบันพลังพุทธานุภาพประจำเดือนเมษายนนะครับ จะมีขึ้นในวันที่ เก้า เมษายนนะครับ เวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ฉะนั้นใครที่สะดวกนะครับ ท่านลงทะเบียนมาที่ ไลน์ แอด Open Down ด้วย ผมจะได้ระบุจำนวนนะครับ และเตรียมธูปเทียนแพรมาด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้เข้าเรียนสมาธิต่างๆ การปฏิบัติต่างๆ เรียนกสิณ เรียนข้อปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ตามวันเวลาที่ผมแจ้งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับ และได้ให้คำติชมต่างๆนะครับ พวกเรานะครับ ทีมงานของอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับ ก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ให้รายการของเราเนี่ยมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กันมากขึ้นนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม คำว่าติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย เวลาเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับ รวมไปถึงท่านที่อยากพูดคุยกับผมนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ที่กลุ่ม ไลน์ Square เผื่อใครสนใจ อยากจะสอบถามการเดินทางไปถ้ำบัวแดง จะสอบถามเกี่ยวกับหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ผมสามารถให้ความรู้และถ่ายทอดให้ได้ ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดที่ลิงก์และเข้าไปได้เลย แล้วก็ใส่หน้าตัวเองไปพูดคุยกันนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะชมรายการต่างๆนะครับ ผมแนะนำรายการในช่องเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ท่านเข้ามาแล้วไปกดที่ปุ่ม playlist นะครับ แล้วก็เลือกหมวดที่ท่านสนใจได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวดดวง หมวดดวงนะครับ ก็จะมีดวงรายเดือน ดวงรายสัปดาห์นะครับ ดวงดีเกรด เอ ประจำเดือนอย่างเงี้ยนะครับ ท่านดูได้ ใครที่สนใจเรื่องโชคลาภนะครับ มันก็จะมีหมวดโชคลาภนะครับ ก็มีรายการวิเคราะห์ดวงดาว รายการวงล้อเสี่ยงทาย รายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะครับ หรือใครที่อยากคุยเรื่องธรรมะ ก็จะมีหมวดธรรมะธรรมนิมิตอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีสิ่งที่ผมสอนเกี่ยวกับธรรมะปฏิบัติต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย รวมไปถึงใครอยากพูดคุย มีเนื้อหาสาระโหราศาสตร์ เนื้อหาสาระโลกทิพย์ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ท่านก็เลือกหมวดคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับ และในท้ายคลิปนี้นะครับ ท่านสามารถกดปุ่มวงกลมนะครับ ที่อยู่ด้านขวาเนี่ยนะครับ กดติดตามที่ตรงนี้ได้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ